สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกท่านมาอัปเดตฝนฟ้าอากาศประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้ากันเลยค่ะก่อนจะไปรับชมรับฟังยังไงฝากทุกท่านกดติดตามให้หน่อยขอบพระคุณมากๆไปรับชมรับฟังข่าวกันเลยหนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้าบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางระลอกใหม่ได้แผ่ลงมาปกคลุมประเทศลาวตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนแล้วคาดว่าจะแผ่ลงมาปกคลุมภาคเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกในระยะต่อไปทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสและมีอากาศเย็นถึงหนาวส่วนภาคอื่นๆยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้าและมีหมอกหนาบางพื้นที่ค่ะโดยอุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อยขอให้พี่ๆน้องๆดูแลสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงรวมทั้งเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกไปด้วยค่ะสำหรับภาคใต้ยังคงมีฝนน้อยเนื่องจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังอ่อนพัดปกคลุมอ่าวไทยตอนล่างและภาคใต้ตอนล่างส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนล่างจะมีกำลังปานกลางโดยมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรอ่าวไทยตอนบนและทะเลอันดามันจะมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรสำหรับฝุ่นละอองในระยะนี้นะคะภาคเหนือภาคกลางกรุงเทพและปริมณฑลภาคตะวันออกฝุ่นละอองมีการสะสมปานกลางถึงค่อนข้างมากเนื่องจากการระบายอากาศอยู่ในเกณฑ์ไม่ดี อัปเดตฝนฟ้าอากาศทีละภาคกันเลยค่ะภาคเหนือจะมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้าและมีหมอกหนาบางพื้นที่ขับรถระมัดระวังด้วยค่ะอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด สิบสี่ถึงสิบเจ็ด องศาเซลเซียสสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสบริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด สามถึงสิบเอ็ด องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็วลมอยู่ที่ สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคอีสานจะมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสต่ำสุด สิบสี่ถึงสิบเก้า สูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสบริเวณยอดภูอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุด แปดถึงสิบสอง องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคกลางจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิจะลดลงอีกเล็กน้อยอุณหภูมิต่ำสุด สิบแปดถึงยี่สิบ สูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อยต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบสาม สูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็วลมอยู่ที่ สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตรห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่เน้นชุมพรสุราษฎร์ธานีและนครศรีธรรมราชอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบสอง สูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส สุราษฎร์ธานีขึ้นมาลมตะวันออกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันออกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร กรุงเทพและปริมณฑลค่ะ จะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ สูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ดูแลสุขภาพทุกท่านค่ะ คลิปนี้แอดมินลาไปแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากๆที่รับชมรับฟัง ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ